ใครเป็นหนี้คอนโดแล้วผ่อนไม่ไหวเหมือนเราบ้างนะครับ อยากให้นายหน้าช่วยขายต้องเริ่มต้นยังไงต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามนี้ให้นะครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับผมไปเจอคำถามที่น่าสนใจมาในกระทู้ pantip นะครับ เลยอยากยกมาเป็น case study ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ต้องบอกว่าการตอบคำถามครั้งนี้นะครับ ผมจะใช้มุมมองและก็ความเห็นส่วนตัวผมเป็นหลักนะครับ ดังนั้นถ้าใครมีความเห็นที่แตกต่างกัน หรือว่ามีข้อเสนอที่แตกต่างกันเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เขาบอกว่านะครับใครเป็นหนี้คอนโดแล้วผ่อนไม่ไหวเหมือนเราบ้างนะครับ อยากให้นายหน้าช่วยขายจะต้องทำยังไงบ้าง ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าในภาวะการเศรษฐกิจแบบนี้ครับมันไม่แปลกนะ หลายๆคนก็กำลังเจอนะครับว่ารายได้ที่เคยได้เต็มร้อยเนี่ยอยู่ดีๆก็ถูกปรับลด หรือแม้กระทั่งที่แย่หน่อยเนี่ยครับก็คือถูกให้ออกจากงานเลยนะครับดังนั้นเรื่องแรกสุดเลยนะครับถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยรายได้ของเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะถูกปรับลด หรือองค์กรเราเนี่ยได้ข่าวมาแว่วๆว่านะครับจะมีการปรับขนาดองค์กร หรือจะมีการเลิกออฟพนักงานออกเนี่ยครับพอเรารู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในช่วงเวลาไม่นานที่จะมาถึงเนี่ยครับอยากให้เรารีบเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้ให้เร็วที่สุดเลยนะครับไม่ต้องรอให้เกิดปัญหานะครับแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็รีบเข้าไปเจรจาก่อนได้เลยครับรู้ไหมครับว่าทำไมเราควรจะรีบเจรจาก่อนที่มันจะเกิดปัญหา ก็เป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีการนะครับพูดคุยกับทางเจ้าหนี้หรือว่าแบงก์ของเราเนี่ยครับในการปรับโครงสร้างหนี้หรือการเข้าร่วมมาตรการต่างๆที่ธนาคารเขามีออกมาได้ก่อนที่เราจะผิดนัดชำระนะครับมันจะทำให้ประวัติทางการเงินของเราไม่เสียครับหรือที่เราเรียกว่าเครดิตบูโรนั่นแหละครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเครดิตทางการเงินมากๆนะครับเพราะนะฮะในอนาคตนะครับถ้าเราไปทำธุรกรรมทางการเงินไปขอสินเชื่อกับธนาคารไหนไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อใดก็ตามครับแน่นอนครับว่าเขาก็จะมีการตรวจเช็คเครดิตทางการเงินและถ้าเครดิตทางการเงินหรือว่าเครดิตบูโรเราเสียไปแล้วเนี่ยครับโอกาสที่จะขอสินเชื่อผ่านเนี่ยมันยากมากๆครับจะไปหยิบจับอะไรในอนาคตเนี่ยมันก็ยากมากๆดังนั้นนะครับข้อแรกเลยนะถ้ารู้สึกว่าเริ่มผ่อนไม่ไหวนะครับหรือมันจะมีปัญหาในอนาคตเนี่ยให้รีบเข้าไปเจรจาก่อนเลยนะสำหรับแต่ละธนาคารครับเขาจะช่วยหรือไม่ช่วยเนี่ยอันนี้ผมสุดจะทราบได้จริงๆนะแต่ตรงนี้ผมยืนยันกับเพื่อนๆเลยนะครับว่าคนคนเดียวที่จะช่วยเหลือเราได้คนคนเดียวที่พอจะต่อรองนะครับที่พอจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้เราผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้คือเจ้าหนี้ของเรานะครับไม่ต้องไปถามคนอื่นซึ่งผมก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาจะช่วยแบบไหนช่วยหรือไม่แต่การเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้แบบตรงไปตรงมาครับให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการปล่อยเฉยนะครับแล้วก็เครดิตเสียแน่นอนนะครับโอเคครับหลังจากที่เราไปคุยกับธนาคารเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากจะปล่อยขายบ้านหรือว่าคอนโดหลังนี้ไปครับต้องบอกว่าการเลือกใช้นายหน้าอสังหาริมทรัพย์หรือที่เขาเรียกว่าเอเจนต์นะครับเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเอเจนต์ที่เขามีความเชี่ยวชาญนะครับหรือเรียกง่ายว่าเอเจนต์เก่งๆอะครับ เขาก็จะรู้วิธีการทำการตลาดเอาทรัพย์ของเราไปหาลูกค้าที่เหมาะสมเจอนะครับแต่มีเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับที่เจ้าของบ้านอย่างเราควรจะต้องรู้นะคือการที่เราจะฝากขายบ้านกับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับมันจะมีรูปแบบสัญญาที่เราทำกับนายหน้าสองแบบด้วยกันครับเขาเรียกว่าสัญญาแบบปิดกับสัญญาแบบเปิดครับซึ่งสำคัญมากๆเอาสัญญาแบบปิดก่อนนะครับสัญญาแบบปิดเนี่ยเป็นสัญญาที่เราทำกับนายหน้าและเรามอบอำนาจการขายให้กับนายหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับหมายความว่าในช่วงเวลานั้นครับไม่มีใครสามารถขายบ้านหลังนั้นได้นอกจากนายหน้าที่เราทำสัญญานะครับหรือแม้กระทั่งว่าเราเนี่ยเป็นคนหาลูกค้ามาเองลูกค้าติดต่อผ่านเราเงี้ยครับเราก็ยังจะต้องให้ค่าคอมมิชชั่นกับนายหน้าที่ทำสัญญาด้วยนะอันนี้เรียกว่าสัญญาแบบปิดครับคือมอบกรรมสิทธิ์การขายให้กับนายหน้าคนนั้นแต่เพียงผู้เดียวสัญญาประเภทต่อมาครับเป็นสัญญาแบบเปิดครับสัญญาประเภทนี้ก็เป็นสัญญาที่ทำกับนายหน้าครับแต่นะครับสัญญาประเภทนี้จะไม่ได้ผูกมัดครับว่านายหน้าคนที่ทำสัญญาเนี่ยจะต้องเป็นคนหาลูกค้ามาเท่านั้นถ้าลูกค้ามาจากเราครับเราก็ไม่ต้องจ่ายค่านายหน้าหรือลูกค้ามาจากคนอื่นครับเราก็ไปจ่ายค่าคอมให้คนอื่นนายหน้าคนนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าคอมมิชชั่นนั้นๆเว้นแต่ว่าเขาจะเป็นคนหาลูกค้ามาเองถึงจะได้ค่าคอมนะครับนี่เป็นสองรูปแบบสัญญานายหน้าที่สำคัญมากๆแบบปิดแบบเปิดนะครับที่เราจะต้องเลือกแล้วก็ดูทุกครั้งก่อนเซ็นสัญญานายหน้านะครับฟังแบบนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้เราก็ทำสัญญาเปิดมันก็ไม่ดีกว่าหรอมันจะได้เปิดโอกาสหลายๆอย่างคือต้องบอกอย่างนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าสัญญาปิดไม่ดีนะสำหรับทีมนายหน้าบางทีมนะครับต้องบอกว่าเขามีความเชี่ยวชาญนะครับหรือมีทีมที่แข็งแกร่งจริงๆอย่างเงี้ยครับเขาสามารถหาลูกค้าได้จริงๆและบางทีอะครับเงื่อนไขของเขาคือการเซ็นสัญญาปิดอย่างเงี้ยครับดังนั้นถ้าเราไปเจอทีมแบบนั้นนะครับและเราเซ็นสัญญาปิดเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่านะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะช่วยเร่งการปิดการขายได้เร็วกว่าก็ได้แต่ในทางกลับกันครับถ้าเราไปเจอนายหน้าที่แบบไม่ค่อยใส่ใจที่จะขายบ้านเราเท่าไหร่และเราดันไปทำสัญญาปิดแบบนี้มันจะเป็นการปิดโอกาสในการขายใน channel อื่นๆของเรามากๆเลยนะครับดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากๆและต้องศึกษาให้ดีนะครับก่อนทำสัญญานายหน้าทุกครั้งนะครับและอีกเรื่องที่จะมองข้ามไปไม่ได้เลยนะครับคือรายละเอียดการจ่ายเงินให้กับนายหน้านะครับค่าคอมมิชชั่นกำหนดการจ่ายเงินต่างๆครับซึ่งต้องบอกว่าโดยปกตินะค่าคอมที่เขาจะเก็บกันครับอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของเราครับเช่นถ้าเราขายบ้านล้านหนึ่งเราก็ต้องให้ค่าคอมนายหน้า สามหมื่น บาทอันนี้เป็นค่ามาตรฐานนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็สามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้แล้วแต่ตกลงกับนายหน้าคนนั้นๆนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอคำถามเหมือนกับเจ้าของกระทู้ที่ผมยกตัวอย่างมานี้นะครับก็อยากจะแนะนำให้ทำสองวิธีนี้ครับคือหนึ่งรีบเข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้หรือธนาคารที่เราผ่อนอยู่ครับและสองครับก็ลองศึกษาลองดูนายหน้าหลายๆคนนะครับว่าเออนายหน้าทีมนี้นะครับมีความสามารถมี performance เป็นยังไงนะครับและเราก็เลือกทำสัญญากับเขาครับว่าเราจะทำสัญญาแบบปิดแบบเปิดทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่ากันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเคส by เคสหน้างานนั้นเป็นยังไงนะก็ต้องลองพิจารณากันดีๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะ ก็ต้องบอกว่าปัญหานี้เจอกันหลายคนมากๆนะครับ และต้องบอกตรงนี้ด้วยว่ามันแก้ยากนะครับ ไม่ใช่ว่าฟังอันนี้ไปเนี่ยที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่หลักการครับ แต่หน้างานจริงมันมีปัจจัยมี factor อีกหลายอย่างครับ ซึ่ง บางทีนะมันก็มาสรุปรวบยอดในคลิปนี้ไม่ได้เหมือนกันเนาะ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วหวังว่าจะขายบ้านให้ได้โดยเร็วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ สุดท้ายก่อนจากกันไป ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ ที่จะมีออกมาอีกเรื่อยๆ ในทุกสัปดาห์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมวิน Guru Living ครับ สวัสดีครับ